ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุเทพสาวทองมาจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านหนองเพชรหมู่เก้าตำบลบัวทองอำเภอเมืองบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้จะมีสินค้า มามีผ้าพื้นสีธรรมชาติ อันนี้หมักโคลน อันนี้ผ้าคลุมไหล่สีธรรมชาติ อันนี้มันเป็นผ้าเอกลักษณ์ของบุรีรัมย์ ก็อันนี้ก็ผ้าหางกระรอกของบุรีรัมย์ด้วย ถ้าสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หก เจ็ด สาม หนึ่ง นะคะ แล้วมีสินค้าอื่นๆ มีผ้าพันคอผ้ามัดหมี่ ได้ผ้ามัดหมี่ไหมค่ะ ราคาเป็นกันเอง แล้วก็ผ้าผ้าได้ราคาหกร้อยบาท ต่อผืน ถ้าผ้าไหมก็ สองพันห้าร้อย ต่อผืนนะคะค่ะเป็นจุดเด่นของกลุ่มเรามันจะมีสีธรรมชาติย้อมจากเปลือกมะยมกับเปลือกมะพร้าวนะคะ อันนี้ก็จุดเด่นคือหมักโคลนค่ะ คือโคลนบุรีรัมย์มันโคลนบ้านหนองเพชรมันไม่เหมือน เขาจะย้อมแล้วมันจะเป็นสีขาวค่ะ อันนี้เป็นจุดเด่นของกลุ่มนะคะ